สวัสดีค่ะทุกคนขวัญนะคะ วันนี้นะจะมากลับคลิปที่หาทำ <laughs> ก็คือว่าขวัญอะไปกด ชอบดูพี่ส้มมารีใช่ป่ะพี่ส้มมารีเขาก็ชอบสุ่มของต่างๆใดๆจากกล่องกล่องสุ่มใช่ป่ะทีเนี้ยเราก็ไปเจอเพจหนึ่งเป็นกล่องสุ่ม skincare ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบบ้าคลั่ง skincare ใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบเลือกกล่องสุ่ม skincare เว้ยเขาบอกว่าเขาการันตีว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสินค้าห้าชิ้นนะคะโดยที่กล่องสุ่มหนึ่งกล่องราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่เขาก็พูดว่าว่าแบบว่าเออแบบของที่ได้มาในกล่องสุ่มเนี่ยจะเป็นแบบพวก tester นะคะก็จะเป็นพวก skincare ที่แบบ counter brand อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง กำลังอินกับพี่ส้มมารีไงแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยอยากลองอะว่าแบบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยจะคุ้มไหมสินค้าห้าชิ้นที่ได้มาเนี่ยจะเป็นแบบแบรนด์จริงๆหรอคือตอนที่สุ่มไปอะนะก็คิดในใจว่าเออถ้าเกิดมาได้อย่างนั้นจริงๆอะแล้วทางร้านเขาจะได้อะไร ก็หาทำใช้คำว่าหาทำก็เลยไปกดดูนะคะมันชื่อเพจว่า Beauty Boxy นะคะได้สินค้าห้าชิ้นในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะโดยที่ก่อนหน้าที่เราจะไปสุ่มของเนี่ยเขาก็จะให้มีเป็นแบบ แบบสำรวจนะคะว่าแบบว่าเออเราเป็นคนโทนสีแบบไหนสภาพผิวแบบไหนกังวลเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะวิดีโอที่ส่วนหนึ่งนะในการทำเป็นแบบสอบถามของเขานะคะแล้วเขาก็จะเอาแบบสอบถามของเราตรงเนี้ยไปสุ่ม skincare ให้เราทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ โอเคค่ะแล้วกล่องสุ่มที่ขวัญได้นะตอนนั้นที่ขวัญสุ่มเนี่ยเป็นกล่องสุ่มวาเลนไทน์ก็จะเป็นแบบ feel กล่องสีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้ ก็จะมีแบบว่าผูกโบมาด้วยนะคะนี่ก็คือชื่อเพจเขาเนาะเป็นแบบ Beauty Boxy ก็เป็นแบบ กลุ่มแบบกล่องแบบนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะว่า ก็คุ้มไหมเปิดมา นี่กล่องก็จะมีของแบบนี้นะคะอุ้ย ดู อ่านว่าอะไร Make with Love อาจจะเป็นเพราะว่ากล่องที่ขวัญซื้ออันนี้เป็นของวันวาเลนไทน์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะมันก็เลยเป็นแบบอันนี้นะคะแล้วก็มี บัตรมาด้วย อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นวาเลนไทน์หรือหลังจากนี้มาแล้วก็คือจะสุ่มเทศกาล <laughs> อยากรู้ว่ากล่องมันจะเปลี่ยนตามเทศกาลหรือเปล่านะคะแล้วก็ได้ของมาทั้งหมดของมาทั้งหมดห้าชิ้นนะคะเป็นแบบ tester ในกล่องนี้นะคะมาเริ่มกันที่อันแรกเอาจริงไม่รู้ว่าจะรู้จักหรือเปล่าเนาะแต่ละอันนะคะเป็น อันนี้หรออ่านว่าอะไรอ่ะคุ้นๆนะอา อาเวนเวรี่หรอเป็นครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดของอาเวนนี่เอ้ยเคยได้ยินเคยได้ยินอันนี้อยู่อ่ะเคยเห็นแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะเป็นครีมกันแดดเนาะ ขนาด ห้ามิลลิลิตร นะคะชิ้นที่หนึ่งเนาะต่อไป เป็น อันนี้ Laneige นะคะเป็น เดี๋ยวขออ่านก่อน Multi Deep Clean Cleanser ตัวนี้เป็นของ Laneige นะ ขนาดอันนี้น่าจะ สามสิบมิลลิลิตร เอ้ยมันก็ไม่เป็นขนาดเล็ก เล็กก่อนมันก็ไม่เล็กอยู่เด้อ เฮ้ยก็ Laneige แล้วนะ ต่อไปชิ้นที่สามเป็น Huxley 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 เอ้ยตัวนี้เป็นตัวนี้ที่ได้มานะคะ เป็น Secret of Sahara Scrub Mask Sweet Therapy อันนี้ขวัญเคยเห็นมันขายตัวแบบเนี้ยอยู่ที่ Eve and Boy นะคะ ราคาหลอดหนึ่งอะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ อ่ะ อันนี้คุ้มละ อันนี้เคยได้ยินชื่ออยู่แต่ยังไม่เคยใช้ เออ ดีเลยอะเราจะมาลองใช้กันนะคะ ต่อไปเป็นชิ้นที่สี่และก็คือ Himalaya Himalaya Lip Balm นะคะ ตัวนี้ขายอยู่ประมาณ หกสิบเก้า บาท เคยเห็นเป็นลิปบาล์มที่หลายๆคนก็บอกว่าใช้ดีนะ แล้วนี่ก็เป็นคนแบบคลั่งลิปบาล์มด้วยก็ได้ใช้แน่นอนนะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะเป็น อ๋อ Mask Leader นะคะ เป็น Primer Mask นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องมาร์กก่อนแต่งหน้า เคยเห็นอยู่น่าจะประมาณแผ่นละ ห้าสิบเก้าหรือหกสิบเก้า บาท คุ้ม เรารู้สึกว่าปกติแล้วเฉลี่ยมันจะประมาณที่ชิ้นละ หกสิบ บาทใช่ปะ เพราะว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ ห้า ชิ้น ก็ สามร้อยหารห้าเท่ากับชิ้นละหกสิบ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณ หกสิบเก้า บาทใช่ไหม อันนี้ก็ หกสิบเก้า บาท ก็คือเกินแหละต่อหนึ่งชิ้น แต่ว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่ขวัญว่าน่าจะเกิน หกสิบ แน่นอนครีมกันแดดขนาดเนี้ยใช่ไหม เพราะขนาดเซเว่นเล็กกว่านี้ก็ยัง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ตัวอันเนี้ยก็คือเกินแล้ว อักเล่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เคยเห็น Eve and Boy เพราะว่าเราก็จะซื้อมาหลูนะตอนนั้น แล้วก็เป็นตัว Laneige อันเนี้ยยังไงก็เกิน ก็คิดว่าคุ้มอ่ะ ห้าชิ้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท กล่องสุ่มก็คือใครอยากหาทำก็ ไปลองเล่นดูได้นะคะ ก็เป็นกล่องนี้นะ แต่ว่าคือกำลังคิดว่าถ้าเกิดเป็นเทศกาลอื่นอ่ะ มันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปตามแบบเทศกาลไหม คือถ้าหลังจากนี้ก็คือเราจะต้องลองเทศกาลเลยไหม <laughs> ก็อยากรู้ว่ากล่องมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็มา unbox เปิดกล่องการหาทำของน้องขวัญให้ดูนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะไปติดตามได้ที่เพจ Beauty Boxy นะ เออ ก่อนที่มันจะเป็นกล่องวันวาเลนไทน์มันมีกล่องแบบตรุษจีนด้วยนะ ตอนนั้นอะแต่ทีเนี้ยกดไม่ทัน เพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงยุ่งๆอยู่ก็เลยแบบกดไปเป็นแบบกล่องตรุษจีนไม่ทัน ก็เลยมาทันกล่องวันวาเลนไทน์ เดี๋ยวเทศกาลหน้ากล่องอะไรเนี่ย กล่องสงกรานต์เหรอ <laughs> ก็ใครที่อยากหาทำแบบขวัญก็อย่าลืมไปกดนะคะที่เพจ Beauty Boxy ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้สุ่มอีกจะลองสุ่มมาให้เพื่อนๆแล้วมาเปิดกล่องกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง KwanStory นะคะ บ๊ายบาย